สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิมาเฮ็ดปลาแดกบองขายจ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงของนาง มีอิหยังแหน่ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดทั้งบักพริกป่นขายนำจ้า บักพริกป่นต่างหาก แล้วก็ปลาแดกบองต่างหากจ้า ของนางมีอันปลาร้า ปลาแดก ปลากระดีสองกระปุก แล้วก็บักอันข่า ใส่ข่ากระปุกจ้า พริกป่น บักขามเปียก บักเขือเทศ หอมแดงใหญ่ ตะไคร้ ใบบักกูด ตะไคร้นี่ก็ไปหาบ้านหมู่มาจ้า เพราะว่าซื้อบ่ไหวจ้า มันสองต้น 5 ดอลลาร์ ซื้อบ่ไหว นางต้องใส่หลายจ้า เพราะว่ามันดับคาวนะจ้า ตะไคร้ใบบักกูดนะ เฮาต้องใส่หลายๆ จ้า แล้วก็ที่ใส่หอมกับใส่บักเขือไปก็เพราะว่าเฮาเฮ็ดขายจ้า คันเฮาสับแต่ปลาแดกใส่ตะไคร้แล้วก็บองเลยนี่ มันก็บ่ได้อิหยังจ้า เพราะว่าจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดขาย เฮาก็เลยต้องใส่ซุอย่างจ้า พอนางเฮ็ดแล้ว นางบองแล้ว นางก็สิเอาไปผัดอีกจ้า เพราะว่านางกินสุก เอาไปผัดแล้วก็ใส่กระปุกขายจ้า บัดนี้นางก็สิไปขอโตสับปลาร้า แล้วก็ปลาแดกกับปลาร้ากับปลาแดกกับอันตะไคร้ใบบักกูดต้องสับรวมกันไปเลยเด้อจ้า สับใส่กันไปเลย ตะไคร้ ใบบักกูด ข่าสับใส่กันไปเลยจ้า ส่วนหัวหอมก็เอาไปเผาไฟก่อน บักเขือเทศก็เผาไฟก่อน แล้วค่อยมาลอกเปลือกออก แล้วก็สับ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  แล้วก็ไปบองจ้า บองเสร็จก็เอามาผัดอีกเทื่อนึงจ้า หลายขั้นตอน แต่ว่าก็เฮ็ดแบบว่าเฮากินล่ะจ้า เฮากินแบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ เฮากินแบบใดเฮาก็ขายแบบนั้น คือว่าเฮ็ดอันที่ ขายอันที่เฮากิน กินอันที่เฮาขายจ้า ง่ายๆ สโลแกนจ้า เดี๋ยวนางไปเฮ็ดก่อนเด้อจ้าเด้อ และอันเมนูนี่ต้องเฮ็ดช่วงที่แฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานเด้อจ้า เพราะว่ามันเหม็นบ้านเหม็นเฮือนจ้า หังไปผัดแล้วหังบักคัก นางต้องเปิดหน้าต่างเปิดประตู แล้วก็พอดีมื้อนี้มีแดดออกหน่อยหนึ่งจ้า เจ้าของก็อยากกินนำ เจ้าของก็อยากกินนำ หิวมาโดนแล้วคือกันจ้า <laughs> จ้า ขอตัวไปเฮ็ดปลาร้าสับกันก่อนจ้า จ้า บักพริกกะเรียบร้อยแล้ว ได้สี่กระปุกจ้า จ้า หน้าตาปลาร้าสับที่นางไปสับใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วจ้า บาดนี้ก็หอมที่นางไปเผาในเตาไฟนางแล้ว กับไอ้บักเขือเทศจ้า บาดนี้ก็สิมาสับรวมกันอีกเทื่อนึงจ้า สับแล้วก็สิไปบองอีกจ้า โอเคจ้า จ้า ปลาร้าที่นางเอาไปบองก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้จ้า บัดนี้นางสิเอาไปผัดเลยจ้า จ้าพี่น้อง ปลาร้าที่นางเอาไปผัดแล้วสิมีหน้าตาจั่งซี้จ้า บัดนี้นางก็ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้นางก็สิโรยหอมเจียวจ้า โรยหอมเจียวไปให้เพิ่นจักหน่อย มันจะได้หอมๆ จ้า อันปลาร้าอันนั้นเด้อจ้ะ ไอ้แจ่ว มันต้องบองจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าสิเอาแข็งๆ แบบบ้านเฮามันก็บ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันมีทั้งบักอันหอมทั้งบักเขือเทศ มันก็บ่แข็งแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็จั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ กินกับข้าวเจ้าก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าของนางนี่ นางกินเผ็ดเด้อจ้ะ รสจัด อันสองกระปุกนี่ของน้องเขาบ่กินเผ็ดก็เฮ็ดให้เขาพิเศษ อันนี้พวกกินเผ็ดก็เติมพริก จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยจ้า สวัสดีจ้า